2025 ถือเป็นปีที่ประเทศไทยได้เปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ในด้านความมั่นคงเมื่อกระทรวงกลาโหมได้เผยโฉมขีปนาวุธหนักยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาโดยนักวิจัยและวิศวกรไทยอย่างเต็มรูปแบบโดยใช้ชื่อรหัสว่าอัคนี-1 เอเคนี1จุดเด่นของอาวุธร้ายแรงชิ้นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของพิสัยการยิงหรืออานุภาพการทำลายล้างเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความสามารถในการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงด้วยตนเองของประเทศไทยอย่างชัดเจน และส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในทันที จุดเริ่มต้นของโครงการอัคนี โครงการขีปนาวุธอัคนีมีจุดเริ่มต้นจากแนวคิดป้องกันโดยไม่ต้องรบ หรือการสร้างศักยภาพในการป้องปรามอย่างมั่นคงด้วยบริบททางภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วประเทศไทย จึงมองเห็นความจำเป็นในการพัฒนาขีดความสามารถด้านยุทโธปกรณ์ที่พึ่งพาตนเองได้โดยเฉพาะอาวุธระยะไกลที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากนอกประเทศได้อย่างแม่นยำและทันท่วงทีโครงการอัคนีจึงเริ่มต้นในปี 2018 และใช้เวลากว่า 7 ปีในการพัฒนาและทดสอบจนสามารถเปิดตัวได้สำเร็จในปี 2025 รูปแบบและระบบการทำงาน อัคนี-1ได้รับการออกแบบให้เป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้นพิสัยไกลแบบเชื้อเพลิงแข็งที่มีความยาว 13 เมตรเส้นผ่านศูนย์กลาง 1.3 เมตร และน้ำหนักรวมเมื่อบรรจุเชื้อเพลิงประมาณ 24 ตันใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Solid Fuel TWN State Propulsion ซึ่งช่วยให้สามารถพุ่งขึ้นจากฐานปล่อยได้อย่างรวดเร็วและเร่งความเร็วได้ถึงมอก 5.7 ภายในไม่กี่วินาที ระบบปล่อยถูกออกแบบให้อยู่ในรถยิงแบบ TEL Transporter Erector Launcher ที่เคลื่อนที่ได้รวดเร็วและสามารถซ่อนตัวจากการสอดแนมของศัตรูได้ง่ายในภูมิประเทศแบบไทยพร้อมเข้าสู่ตำแหน่งยิงภายใน 12 นาทีหลังได้รับคำสั่ง พิสัยและศักยภาพทางยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธอัคนี-1มีพิสัยการยิงอยู่ที่ประมาณ 1,800 กิโลเมตร ซึ่งครอบคลุมทุกประเทศในอาเซียนและบางส่วนของเอเชียตะวันออกเช่นจีนตอนใต้เวียดนามญี่ปุ่นและอินเดียตะวันออกพิสัยการยิงระดับนี้ทำให้ประเทศไทยมีความสามารถในการป้องกันเชิงลึกและสามารถใช้เป็นอาวุธในการป้องปรามการรุกรานจากภายนอกในระดับยุทธศาสตร์โดยไม่ต้องพึ่งพาฐานยิงจากพันธมิตรต่างชาติ ระบบนำวิถีและความแม่นยำ อัคนี-1มาพร้อมกับระบบนำวิถีแบบผสมผสานซึ่งประกอบด้วย Inertial Navigation System INS ระบบนำทางเฉื่อยที่ใช้ในระยะต้น SLS GLONASS เพิ่มความแม่นยำในการพุ่งเข้าสู่เป้าหมาย ระบบ AI คำนวณเส้นทางแบบเรียลไทม์ช่วยให้สามารถปรับเส้นทางได้หากเจอสัญญาณรบกวนหรือเป้าหมายเคลื่อนที่ ผลลัพธ์คือความแม่นยำของขีปนาวุธอยู่ในระดับเซฟต่ำกว่า 10 เมตร ซึ่งนับว่าสูงมากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธรุ่นเดียวกันจากประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาค หัวรบและอานุภาพการทำลาย ขีปนาวุธอัคนี-1รองรับหัวรบได้หลากหลายรูปแบบได้แก่ หัวรบแรงระเบิดสูง High Explosive HE น้ำหนัก 150 กิโลกรัม หัวรบเจาะเกราะ Bunker Buster สำหรับทำลายเป้าหมายใต้ดินหรือศูนย์บัญชาการ หัวรบคลัสเตอร์ Cluster Munition สำหรับพื้นที่กว้าง และเวอร์ชั่นทดลองของหัวรบแม่เหล็กไฟฟ้า EMP ที่สามารถทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ในรัศมี 2 กิโลเมตร พลังการทำลายของหัวรบเพียงอย่างเดียวสามารถเปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานของศัตรูให้กลายเป็นซากปรักหักพังภายในไม่กี่วินาที ระบบควบคุมและความปลอดภัย เพื่อป้องกันการถูกแทรกแซงหรือยิงโดยไม่ได้รับอนุญาตอัคนี-1มาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยขั้นสูง ระบบเข้ารหัสควบคุมการยิงแบบ Quantum Encryption การยืนยันตัวตนหลายชั้น Biometric Code ระบบทำลายตัวเองอัตโนมัติหากหลุดจากการควบคุม ทุกกระบวนการควบคุมต้องได้รับอนุมัติจากศูนย์บัญชาการยุทธศาสตร์และต้องผ่านการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนปล่อยคำสั่งยิง ผลกระทบต่อความมั่นคงในภูมิภาค การเปิดตัวของขีปนาวุธอัคนี-1ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคจับตามองประเทศไทยในฐานะผู้พัฒนาอาวุธเชิงยุทธศาสตร์รายใหม่ที่สามารถผลิตอาวุธคุณภาพระดับสากลได้ด้วยตนเอง ซึ่งไม่เพียงเปลี่ยนสมดุลอำนาจทางการทหารในอาเซียนเท่านั้น แต่ยังเปิดทางให้ไทยสามารถร่วมโต๊ะเจรจาด้านความมั่นคงในระดับสูงกับมหาอำนาจอย่างเท่าเทียมขณะเดียวกันความสำเร็จนี้ยังช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในประเทศกระตุ้นการจ้างงานวิจัยและเทคโนโลยีขั้นสูงที่สามารถต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมพลเรือนเช่นอวกาศอิเล็กทรอนิกส์และปัญญาประดิษฐ์ สรุป ขีปนาวุธอัคนี-1ไม่ใช่เพียงอาวุธทำลายล้างแต่คือสัญลักษณ์ของความมั่นคงในยุคใหม่ที่ไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้มันสะท้อนถึงเจตนารมณ์ของประเทศในการรักษาอธิปไตยป้องกันดินแดนและสร้างอำนาจต่อรองในระดับภูมิภาคอย่างมั่นคงในโลกที่ภัยคุกคามไม่ใช่แค่ทางกายภาพอีกต่อไปแต่อยู่ในทุกมิติอัคนี-1คือคำตอบที่ไทยตั้งใจมอบไว้ให้กับอนาคตของชาติหากคุณต้องการคำโปรย clickbait หรือคำชักชวนท้ายวิดีโอเช่นกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวยุทโธปกรณ์ไทยก่อนใคร แจ้งได้เลยครับ